สวัสดีค่ะแนนซี่สุดสมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะ วันนี้นะคะแนนมาเปิดตัวที่ เบดูโกค่ะ ทัศนียภาพที่งดงามของทะเลสาบเบดูโกนะคะ แล้วก็วัดเบราตานค่ะข้างหลังนะคะ ก็เป็นภูเขาไฟแห่งเทพเจ้าค่ะ วันนี้นะคะแนนจะพาทุกท่านนะคะ ย้อนรอยวัฒนธรรมนะคะ ไปกับโปรแกรมใหม่ ๆ ของเราค่ะนะคะ วันนี้แนนมีความยินดีที่จะนำเสนอรายการทัวร์พิเศษสำหรับกลุ่ม VIP ค่ะ ของบริษัทโฟพัฒนากรุ๊ปค่ะ สนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะพบกับสิ่งที่น่าสนใจค่ะ เปิดโลกใหม่ไปกับ NK ลอมบอกเกาะในฝันมหัศจรรย์ในวันฟ้าใส NK Express Travel ขอเชิญท่านสัมผัส วัฒนธรรมเก่าแก่สมัย 500 ปี ของชนพื้นเมืองซาสัตนั่งรถม้าซิโกโม เอกลักษณ์เก่าแก่ของเกาะลอมบอก เที่ยว หมู่บ้านสุคาลาล่า หมู่บ้านเครื่องปั้นโคลนเผา และไข่มุกทะเลใต้ที่มีชื่อเสียง ตลาดพื้นเมือง หาดทรายสีขาวน้ำทะเลสีคราม เที่ยวลอมบอกแถมบาหลี ในราคาพิเศษ ด่วน 35 ที่แรกเท่านั้นนะคะ โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
Manjakan aku dengan alamu, oh, oh, oh.
ขอนำท่านสู่กรุงปักกิ่ง เมืองประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และอลังการของประเทศจีน นำท่านเยือนกรุงปักกิ่ง สัมผัสวัฒนธรรมและอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ชมกำแพงเมืองจีน พระราชวังกู้กง หรือพระราชวังต้องห้ามจัตุรัสเทียนอันเหมินหอบูชาเทพยดาและบวงสรวงเทียนฐาน วัดรามะ พระราชวังฤดูร้อนของพระนางซูสีไทเฮาทะเลสาบและเรือมังกรในพระราชวังช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดพื้นเมืองและตลาดรัสเซีย โชว์กายกรรมปักกิ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ ลิ้มรสเป็ดปักกิ่งต้นตำรับที่อร่อยเลิศพิเศษแถมกระเป๋าสวยหรู
NK Express Travel นำท่านสู่ดินแดนที่งดงามกุ้ยหลิน หยางซั่ว เมืองลับแล เมืองแห่งความงาม น้ำใส ถ้ำแปลก หินงาม นำท่านสัมผัสนาขั้นบันไดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เที่ยวเมืองลับแล ล่องเรือชมความลึกลับ และวัฒนธรรมดั้งเดิมของเผ่าต่างๆ โชว์อลังการงดงาม ด้วยแสงสีเสียง ช้อปปิ้งตลาดใต้ดินกับสินค้ามากมายราคาถูกเพียง 19,900 บาท 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
NK Express Travel ขอนำท่านสู่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง นมัสการวัดเชียงทอง วัดวิชุนราช วัดพระบาท เที่ยวพระราชวังเจ้ามหาชีวิต ชมทัศนียภาพบนเทือกเขาภูสี และนมัสการพระธาตุภูสี ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดดารา เที่ยวน้ำตกตาดกวงสี ร่องเรือชมแม่น้ำโขง ถ้ำติ่ง บ้านช่างไห พิเศษ แถมเที่ยวเมืองในหมอกวังเวียง และเวียงจันทร์ ขึ้นประตูชัยหรือรันเวย์แนวตั้ง นมัสการพระธาตุหลวง หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษ 4 วัน 3 คืนในราคาพิเศษสุด โทรด่วนตอนนี้ เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสัมผัสดินแดนแห่งดอกไม้เปลี่ยนสี ดินแดนสีฤดูเกาหลี สัมผัสหิมะที่โปรยปรายบนยอดเขาเมาท์โซรัก พร้อมเล่นสกี ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ชมทัศนียภาพที่งดงามดุจสวิตเซอร์แลนด์ ที่ฟินิกซ์พาร์คสกีรีสอร์ท ไร่สตรอเบอรี่ เรียนทำกิมจิ และใส่ชุดฮันบก ย้อนรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลี เที่ยวเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา พระราชวังเคียงบ็อก ลิ้มรสหมูย่างเกาหลี ไก่ตุ๋นโสม ช้อปปิ้งย่านเมียงดองและทงเดมุนค่ะ โทรด่วนนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดค่ะ 45 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสัมผัสปีนังเกาะมหัศจรรย์ในวันฟ้าใส ขึ้นรถรางไฟฟ้าและชมทัศนียภาพบนปีนังฮิลล์ เที่ยวเขาเต่า นมัสการพระแม่กวนอิมบนภูเขาเพื่อความเป็นสิริมงคล ชม ป้อมปืนโบราณริมทะเล สมัยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และวัฒนธรรมดั้งเดิมของปีนัง ชมสะพานข้ามเกาะที่งดงามและยาวที่สุดในเอเชีย ลิ้มรสอาหารพื้นเมือง ช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก ด่วน ในราคาพิเศษ 9,900 บาท โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านท่องดินแดนซาฟารีเต็มรูปแบบกับ2อุทยานแห่งชาติเคนยา นากูรู และมาไซมารา สนุกสนานกับโปรแกรมเคนยาซาฟารี 5 วัน 3 คืน เต็มตากับ Big Five อาทิ แรด สิงโต ควายป่า เสือดาว และช้างป่า พร้อมสัตว์ป่าน้อยใหญ่อีกมากมาย มหัศจรรย์ทะเลสาบสีชมพู นกฟลามิงโกสีชมพูนับแสนตัว หลากหลายประเภทเนื้อให้ลิ้มลองที่คาร์นิวอร์พิเศษ ราคาเริ่มต้นที่ 57,400 บาท บินไปกับสายการบินแห่งชาติเคนยาแอร์เวย์กินดีอยู่ดี พร้อมเต็มตากับธรรมชาติที่แท้จริง โทร 02 736 8444-6 086 508 8856 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 027368444-6
เปิดฟ้าสู่โลกกว้างวันนี้นะคะ จะพาไปเก็บภาพของพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ของบริษัทโฟพัฒนากรุ๊ปค่ะนะคะ วันนี้นะคะเที่ยวกันคุ้มแน่เลยนะคะ ทั้งฝนตกแดดออกนะคะ สนุกแค่ไหนนะคะ วันนี้นะคะเราแอบไปเก็บภาพกันนะคะ ดาราจำเป็นเยอะมากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Hey, goyang Bali, lirik matanya, goyang pinggulnya, sungguh asyiknya aku
ตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่ไร่กาแฟชะมดบนเทือกเขาจินตมณีค่ะ
terpesona. Hey, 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 goyang
นะคะ ที่นี่นะจะมีกาแฟอาราบิก้าโรเบสต้ามีโกโก้มากมายนะที่ขาดไม่ได้นะเรามีชะมดผู้มีพระคุณ ไม่มีชะมดเนี่ยกาแฟชะมดก็ไม่มีนะเราจะไม่พาทุกท่านไปดูชะมดอึหรอก แต่จะไปดูอึชะมดที่เป็นกาแฟชะมดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟชะมดกันนะคะ เป็นไงฮะกาแฟ อาราบิก้า <laughs> บนเทือกเขาโอเคไปเลยค่ะ
Hey, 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 goyang Bali, menari Bali. Lupakan semua cerita lama, hapus duka lara. Lena aku lena, ikut irama.
ก็นี่คือชะมด ถ้าขาดชะมดผู้มีพระคุณไร่กาแฟก็ไม่ต้องขายกัน เพราะต้องเอาชะมดเนี่ยไปกินเมล็ดกาแฟนะ กาแฟที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกต้นอาราบิก้าใบจะเล็ก แล้วก็โรเบสต้าในใบจะยาว แล้วส่วนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผงโกโก้ไง ต้นโกโก้ที่ทำช็อกโกแลตอ่ะนะเขาจะมีผลแล้วเอาไปสกัดอีกทีหนึ่งนะคะ ดูสิดูสิชะมดดูสิ เนี่ยมีราคานะ ต้องประกันชีวิตไว้ด้วยนะ ก็กัดดิจ๊ะ ไอ้ชะมดที่เราไปถ่ายเมื่อกี้เพิ่งอึมาเนี่ยเพิ่งอึมาเมื่อกี้เองยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะเอาไปคั่วเอาไปล้างให้สะอาด นะนี่คือขั้นแรก แล้วก็ปล่อยชะมดให้พักผ่อนเดี๋ยวจะให้อึต่อนะ ต่อไปนี้ก็โอเค ไปดูกรรมวิธีการเร็ว เอามาดูวิธีคั่ว พอเก็บมาแล้วเนี่ยต้องทำความสะอาดแล้วก็มาคั่วพอคั่วเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องทุบ เนี่ยนี่ไงเครื่องบดเครื่องร่อนเนี่ยนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย คั่วเสร็จแล้ว คั่วเสร็จแล้วอยู่นี่ค่ะ เขาเรียกภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยคั่ว
คั่วนะครับไม่ใช่ไล่
แล้วคั่วสักหนึ่งอาทิตย์น้ำหนักก็จะยุบ
วันละ2วันละ
เปล่าแขนจะผอมอย่างเดียว
แต่ตูดจะใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าจะนั่งอยู่กับที่ครับ
ร้อน หลังจากนั้นเนี่ยใครจะทานกาแฟไปได้เลย
โอ้โห ห่วงสวยอีก เออตรงนั้นมันถึงจะใช่
ข้างในก็มีบ้านสวยงาม
เออ
นี่มันอยู่บนเขา ถ้าต้องการลดน้ำหนักนะคะ พยายามมาตำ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 กาแฟ ตำเสร็จแล้วก็เอาไปร่อน ท่าทางเหมือนคนทำกาแฟนะ ชอบกินกาแฟ
พี่ลุงครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกาแฟกันหลายชนิด
พี่ลุงครับ พี่ลุงครับ
ตำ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 
Bali, penari Bali, lirik matanya, goyang pinggulnya, sungguh asyiknya aku terpesona. Hey, goyang Bali, goyang Bali, lirik matanya.
มาเที่ยวที่ไร่กาแฟชะมดแล้วนะ นอกจากเราเห็นชะมด ไร่กาแฟแล้วนะคะก็จะมีกาแฟขาย แล้วมีที่นั่งให้เราชิมกาแฟฟรี ทัศนียภาพที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับนั่งดูลม ดูต้นไม้ดูภูเขานะคะ ที่นี่เนี่ยอากาศเย็นเพราะฉะนั้นทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ นี่คือไร่กาแฟชะมดที่บนเทือกเขาคุตมณีค่ะลูกทัวร์สนุกในการชิมกาแฟค่ะ เดี๋ยวไปดูธรรมชาติกันตรงนู้นเลยดีกว่าค่ะนี่คือไร่กาแฟชะมด ที่นี่นะคือไร่กาแฟชะมด เขาเรียกลูวักคอฟฟี่ ตอนที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะมีกาแฟอาราบิก้าโรบัสต้าแล้วก็โกโก้ช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟปกติ ที่นี่เนื่องจากอากาศดีเพราะอยู่บนเขากาแฟก็จะมีเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เขาจะมีชะมด ที่เราผ่านมา กินกาแฟอย่างเดียว แล้วก็ให้ถ่ายออกมาเป็นกาแฟที่มีคุณภาพค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูการคั่วกาแฟ นะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็นิยมที่จะมานั่งดูทัศนียภาพ แล้วก็มาชิมกาแฟค่ะ ก็กาแฟชะมดที่นี่เนี่ยเขาจะให้เป็นแพ็ค ประมาณ6แก้วเขาจะคิดเราประมาณ200 บาท ก็ชิมแต่กาแฟอื่นให้ชิมฟรีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาถึงบาหลีแล้วก็ควรจะแวะมาเที่ยวที่ไร่กาแฟชะมดที่บาหลีค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยฟรีนะ ดิฉันรวยไงดิฉันก็งกค่ะฟรีค่ะกาแฟชะมด
No, no sugar.
ไม่มีน้ำตาล
You remember me.
I remember
And Segara Windu. <laughs>
yeah I know <laughs> จำเราได้ <laughs> Sagara Windu I know it's so nice
Yeah.
นี่คือกาแฟชะมดค่ะ
No sugar ya.
No sugar ค่ะ อ้าย ขม แต่อร่อยนะ อยากสุขภาพแข็งแรงต้องกินกาแฟชะมดค่ะ กาแฟสดจริงๆเลย เขามี shop กาแฟขายด้วย เพราะที่บ้านเราแพงนะ ที่นี่ก็จะถูกกว่า
Hey, goyang Bali, goyang Bali, lirik.
250,000 100,000 300 600 800 บาท กาแฟชะมดประมาณนะ
Hey, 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 goyang Bali, goyang Bali, menari Bali. Lupakan semua cerita lama, hapus duka lara. Lena aku lena, ikut irama.
ตอนนี้นะคะหลังจากไล่กาแฟชะมดแล้วนะคะ ก็รีบทำเวลาเพื่อจะมาร้านสหกรณ์หรือโอท็อปค่ะ ที่นี่เนี่ยภาษาชาวบ้านเขาเรียกไม้จิ้มฟันยันเรือรบเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ของบาหลีมีอะไรเชิญเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยนี่เขาเรียกสบู่อโรมาเทอราปี
นี่ตัก
ตัวเองจะไปทำอะไรล่ะ
Terpesona. Hey, goyang Bali, goyang Bali, lirik matanya, goyang pinggulnya, sungguh asyiknya aku.